สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คิดเขียนคุยนะครับซึ่งเขียนโดยคุณรุ่งเรืองปรีชากุลแล้วก็อยู่ในแนวหน้าออนไลน์นะครับวันศุกร์ที่ 22 เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2566 ให้ชื่อว่าทักษิณโกงแล้วโกงอยู่ โกงต่อ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ สมศักดิ์เทพสุทิน ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับ เอาตรงๆนะครับ คืออ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เมื่อพูดถึงนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เอาละครับถึงแม้ว่าจะยกแม่น้ำทั้ง5มาสาธยายยังไงเนี่ย คนที่เขารู้ไส้เขาก็มองออกนะครับว่าเป็นพวกเดียวกับทักษิณนั่นแหละครับ แล้วก็เป็นนักการเมืองที่ดูเหมือนจะใสซื่อแต่ที่ไหนได้ ไหลลื่นชนิดที่ถามโคตอบกระบือเรียกว่าตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จได้อย่างไม่กระดากปากเลยนะครับ นักการเมืองคนนี้เนี่ยได้รับเลือกตั้งให้เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสที่จังหวัดสุโขทัยตั้งแต่สมัยแรก ประมาณปี 2526 นะครับจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นสสมา 10 สมัยเข้าไปแล้ว แล้วที่สำคัญเนี่ยคือเป็นรัฐมนตรีมาแล้ว 14 ครั้งต้องถือว่าไม่ธรรมดานะครับ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยก่อนการเลือกตั้งสสช่วงที่ย้ายจากพรรคพลังประชารัฐแล้วก็กลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทย เหมือนกับได้กลับรังเดิมนะครับสมศักดิ์เทพสุทินบอกกับนักข่าวด้วยความมั่นใจเมื่อนักข่าวถามว่าถ้าหากย้ายพรรคไปแล้วเนี่ยมั่นใจหรือไม่ ว่าจะได้เป็นรัฐบาล สมศักดิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับ ตอบไม่ได้ครับว่าจะเป็นรัฐบาลหรือไม่แต่ว่าผมก็ไม่เคยอยู่ฝ่ายค้านในขณะที่เป็นสสนะครับ นี่แหละครับคือสมศักดิ์เทพสุทิน กรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเนี่ยนะครับนายสมศักดิ์คนเดียวกันนี้แหละครับ ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้เมื่อวันที่ 20 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 จารึกเอาไว้เลยนะครับ เป็นการให้สัมภาษณ์ชัดเจนที่สุดเป็นครั้งแรกหลังจากที่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้งมาตลอดในเรื่องที่ถูกถามเกี่ยวกับนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร สมศักดิ์พูดถึง ระเบียบกรมราชทัณฑ์ในการควบคุมนักโทษนอกเรือนจำแบบไม่มีการแทงกักกันเลย สมศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ทักษิณเนี่ยเข้าเกณฑ์ที่จะได้รับการพิจารณาตามระเบียบนี้ นั่นก็หมายความว่าทักษิณไม่ต้องกลับเข้าไปติดคุกในเรือนจำเพราะว่าสามารถใช้บ้านจันทร์ส่องหล้าซึ่งเป็นบ้านพักของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนสภาพเป็นคุกเทียมได้นะครับ นี่แหละครับคือคำพูดของสมศักดิ์เทพสุทินสิ่งที่น่าคิดก็คือว่าคำพูดที่ออกมาจากปากของนายสมศักดิ์คนนี้ ซึ่งเป็นนักการเมืองอายุ 69 ปีผู้นี้เนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่2ประการด้วยกันที่คงจะต้องเขียนถึงซะหน่อย ประการแรกเมื่อนักข่าวถามว่ากรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะเข้าเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์ที่ออกมาใหม่หรือไม่ ประเด็นนี้เนี่ยนะครับสมศักดิ์ตอบว่าเข้าเกณฑ์ครับตอบทันทีเลยนะครับเข้าเกณฑ์ แล้วก็ให้เหตุผลประกอบบอกว่าทักษิณเนี่ยมีโทษไม่ถึง4ปี และก็ไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในข่าย สิ่งที่น่ากลัวของสังคม แต่เป็นโทษในลักษณะที่ไม่ได้ก่อหรือว่าไม่ได้เป็นภัยต่อสังคมจึงสามารถอยู่ในที่คุมขังเทียมได้แล้วก็เป็นโทษที่มีจำนวนไม่ถึง1ปี คำตอบของสมศักดิ์ว่าอย่างนี้นะครับ ขอถามตรงนี้ก็แล้วกันครับ สมศักดิ์ครับ คุณพูดออกมาได้ยังไง พูดออกมาได้ยังไงว่าทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นนักโทษที่ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคม แน่นอนครับว่าทักษิณเนี่ยไม่ได้เป็นนักโทษคดีอุกฉกรรจ์ที่ถูกศาลสั่งจำคุกเพราะว่าไปก่อคดีฆ่าคนตายมา หรือว่าไปก่อคดีข่มขืนแล้วฆ่าไม่ใช่นะครับ แต่ว่าทักษิณเนี่ยเป็นนักโทษที่กระทำความผิดต่อรัฐ หรือว่ารัฐะ เป็นนักโทษในคดีทุจริตประพฤติมิชอบระหว่างดำรงตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรี สร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับบ้านเมือง เบียดบังโกงกินงบประมาณของแผ่นดินที่มาจากภาษีอากรของประชาชน พอทำผิดแล้วก็หลบหนีคดี ภายหลังถึงได้กลับมารับโทษทัณฑ์แล้วยังไม่สำนึกผิดยังเลี่ยงการติดคุกด้วยวิธีการอันฉ้อฉล จากการใช้อำนาจจากการใช้อิทธิพลที่มีเหนือรัฐบาลและก็ข้าราชการประจำซึ่งโดยหลักการของการลงโทษผู้กระทำผิดเนี่ยนะครับ นอกจากจะเป็นการยับยั้งไม่ให้นักโทษผู้นั้นกระทำผิดแล้วเนี่ย ที่สำคัญอีก2ประการก็คือเป็นการแก้ไขหรือว่าดัดนิสัยหรือจะเรียกว่าดัดสันดานก็ได้นะครับ ดัดนิสัยของผู้กระทำผิดเพื่อ ให้มีความสำนึกว่าไม่ควรกระทำผิด และอีกประการหนึ่งก็เพื่อเป็นการป้องกันอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในสังคมหรือว่าในบ้านเมืองนั้นๆอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับการลงโทษผู้กระทำผิดก็เพื่อให้เป็นไปตามกฎหมายเป็นการรักษากฎระเบียบแบบแผนของสังคม แล้วก็เป็นการป้องกันสังคมให้เกิดความปลอดภัยรวมทั้งเป็นการป้องกันอาชญากรรมไม่ให้เกิดขึ้นโดยการกระทำผิดซ้ำของผู้กระทำผิดนั้น อีกทั้งยังเป็นการสอนเตือนไม่ให้ผู้อื่นเนี่ยเอาเยี่ยงอย่าง ด้วยเหตุนี้แหละครับบ้านเมืองถึงต้องมีขื่อมีแปคือมีกฎหมายคุ้มครอง แล้วก็มีการลงโทษ ทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษโกงบ้านกินเมืองทำผิดแล้วก็หนีพอกลับมาแล้วก็ได้รับการลดโทษเมื่อได้รับการลดโทษแล้วก็ยังเลี่ยงไม่ยอมติดคุกจนได้รับฉายาว่าเป็นนักโทษเทวดาชั้น14ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เท่ากับว่า ได้เดินกลับบ้านแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ ท่านรองนายกรัฐมนตรีซึ่งกำกับดูแลกระทรวงยุติธรรมที่มีชื่อว่าสมศักดิ์เทพสุทินเนี่ย กล้าพูดออกมาได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าคนโกงชาติโกงแผ่นดินอย่างทักษิณเนี่ยไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในข่ายสิ่งที่น่ากลัวของสังคมแต่เป็นโทษในลักษณะที่ไม่ได้เป็นภัยต่อสังคม อยากจะถามนายสมศักดิ์เทพสุทิน อยากจะถามว่าคนปล้นชาติปล้นแผ่นดินเยี่ยงนี้นั่นแหละครับไม่ใช่บุคคลที่อยู่ในข่ายสิ่งที่น่ากลัวของสังคม นี่เป็นประการที่หนึ่งที่ต้องการจะเขียนถึงนะครับส่วนอีกประการหนึ่ง นายสมศักดิ์เทพสุทินคนเดียวกันนี้แหละครับได้ตอบคำถามผู้สื่อข่าวเมื่อนักข่าวก็ถามว่า นายทักษิณมีสุขภาพดีตอนที่อยู่ต่างประเทศ แต่พอมาถึงประเทศไทยกลับป่วยถือว่าแปลกหรือไม่ สมศักดิ์ย้อนถามครับ น้อง น้องไม่เคยถูกจองจำเนี่ย น้องลองไปสัก 2-3 วันสิชีวิตมันเครียดนะครับเราเสียอิสรภาพหรือว่าสิ่งต่างๆที่เราเคยลองเข้าไปนอนสักคืนสองคืนนอนไม่หลับคนอายุมากเนี่ยความดันมันจะขึ้นป่วยทางผู้บัญชาการเรือนจำและอธิบดีกรมราชทัณฑ์ก็มองว่ามีความเสี่ยง เมื่อเห็นเหตุการณ์แล้วเนี่ยจึงส่งต่อไปยังโรงพยาบาลเพื่อความปลอดภัยของผู้ต้องขังเอง ใครไม่เคยไปนอนคุกไม่เคยถูกจองจำลองไปสักคืนสองคืนจะพบว่าความเครียดเป็นต้นกำเนิดของโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับ นี่เป็นคำตอบของนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งเคยเป็นมาแล้วนะครับตำแหน่งนี้ปัจจุบันนี้ก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็ดูแลกระทรวงยุติธรรมเหมือนเดิมนั่นแหละครับ อยากจะถามนายสมศักดิ์คนนี้ ถามตรงนี้ คำเดียวสั้นๆว่าถ้าหากทักษิณชินวัตรเป็นคนสุจริตเหมือนคนไทยทั่วไปที่จะต้องเข้าไปนอนในคุก แต่เพราะ ได้ประพฤติชั่วโดยมีความผิดในคดีทุจริตโกงบ้านกินเมืองถึงได้ถูกศาลพิพากษาลงโทษจำคุกและต้องเข้าไปรับโทษทัณฑ์ในเรือนจำอันไหนกันแน่ครับสุจริตหรือว่าทำผิดครับ สรุปและนักโทษเทวดาที่ชื่อว่าทักษิณชินวัตรผู้นี้เนี่ย เป็นคนชั่วที่ยังไม่ยอมรับโทษโดยการติดคุกในเรือนจำเพื่อดัดนิสัย และเพื่อไม่ให้ผู้คนเนี่ยเอาเยี่ยงเอาอย่าง แต่กลับมีอภิสิทธิ์เหนือกฎหมายเหมือนกับไม่เคยทำผิดอะไรเลยราวกับว่าไอ้ที่โกงก็โกงกันไปคือโกงแล้วโกงอยู่แล้วก็คงจะโกงต่อหลังจากที่ไม่ต้องติดคุกนี่แหละครับโกงแล้วโกงอยู่โกงต่อไป